สวัสดีนะคะ ยามบ่ายนะคะ ยามสายๆเนาะ วันนี้เรามาอยู่ที่ช่องหวยเด็ดหวยดังนะคะ เนาะตอนนี้เราจะมาดูผลหวยลาวนะคะ ที่เราทำไปกัน วันที่ 17 เนาะ เสียดายมากเลยนะคะ ขออภัยนะคะเนาะ ไม่มีอย่างที่เราคิดเลยนะคะหลุดกันไปหมดเนาะ มีกันที่ 96 นะคะ แต่เราไม่ได้เลือกไว้เนาะ เนี่ยมันมี 96 นะคะ เราไม่ได้เลือกไว้นะคะ หลุดกันไป หมดโซมเลยนะคะตอนนี้ <laughs> ขออภัยนะคะจริงๆในชุดนี้นะ ลาวพิเศษของเราหลุดกันหมดเลยนะคะ เอาเป็นว่าเราจะมา ก็ขออภัยเพื่อนๆทุกท่านที่รับชมกันไปนะคะ มาวันนี้เราจะมาทำกันใหม่ในหวยลาวนะคะ พิเศษเนาะ พลาดกันไปแล้วนะคะงวดนี้ จากถูกติดกัน3 งวดเนาะ งวดนี้ เราพลาดกันเลยนะคะ ศุกร์17เนาะพฤหัส17ศุกร์18เสาร์19 20อาทิตย์มาเจอกันอีกที21นะคะ วันจันทร์ ไม่รู้ว่ามีชดเชยกันหรือเปล่าเนาะ เดี๋ยวแอดขอดู ไม่รู้มีชดเชยเปล่าไม่แน่ใจนะว่าเดือนธันวามีชดเชยไหมนะคะ เนาะ มาดูกันเลยดีกว่านะงวดนี้เนาะ ชุดแรกนะคะ ออกผลกันที่อะไรนะ8 2 9 9 7นะคะ ออกผลกันที่ นะคะ มา10ตัวแรกกันนะ เดี๋ยวเราจะค่อยมาดูในชุดอื่นกันนะคะ10ตัวแรกชุดแรกวันนี้นะคะ วันนี้อาจจะรวมสูตรกันเลยนะคะลาวพิเศษกับ1เลยนะคะ จับคู่กันไปนะคะเพื่อนๆจะได้รับชมกันในคลิปนี้ กันแบบยาวๆเนาะไม่ต้องไปค้นหาหลายสูตรเนาะ ชุดแรกกันเลย53 58 59 54นะคะ อีกตัวหนึ่ง38 1 2 3 4 5 5ชุดแล้วนะคะ เหลืออีก5ชุด 39 34 89 84และ 94นะคะ อ่ะชุดนี้ มีทั้งหมด10ตัวนะคะ เนาะ อ่ะ แอดจะเพิ่มให้กับเพื่อนๆนะคะ แอดกลัวใจมันจะมาเบิ้ลนะชุดนี้เนาะ ดีนะคะไม่ติดเบิ้ลเนาะ แอดขอกันที่91นะคะ28นะคะ96นะคะ78นะคะ ส่วนด้านอันนี้แอดขอเพิ่มอีกหนึ่งตัวเป็น27และ83อ่ะ83มีแล้วนี่ค่ะ83มีแล้ว แอดขอลบออกเนาะ อ่ะในงวดนี้นะ เลขที่ดูเด่นที่สุดนะคะ อ้าวโห เนาะเด่นนะคะเนี่ย จะติดกันในชุด7นะคะ อ่ะชุดวิ่ง วิ่งเด่นชุดนี้นะจะติดกันอยู่ที่7 8 9นะคะ อ่ะ7 8 9นี้ น่าจะมีส่วนมานะคะเนี่ย เนาะ แอดขอเลือกนะคะเดี๋ยว อ่ะเราใช้ตัวสีชมพูบ้างนะคะวันนี้เนาะ อ่ะ แอดจะเลือกชุดเด่นนะคะให้กับเพื่อนๆในชุดนี้นะคะ แอดขอเลือกที่ ติดที่8กับ9นะคะ อ่ะเด่น8รอง9เรามาดูในชุด8กันนะคะ เราจะเอากันที่ อ่ะ9นะคะที่ติด9เนาะเราเลือกกันที่9นี้นะ ขอสีเหลืองดีกว่าเนาะ มันจะได้มาตรงนี้เป็นพร้อมกันเลย อ่ะขอกันที่91นะคะ93นะคะ96นะคะ97นี่ไปแล้วนะ แอดขอตัวนี้นะคะ98และ28นะคะ กี่ตัวแล้วนะคะ ครบพอดี5ชุดนะ5ชุดนะคะชุดนี้1 2 3 4 5นะคะ อ่ะ มีความชอบอยู่นะที่98กับ96นะคะ89 98นะคะตัวเดียวกัน เนาะ มีความชอบอยู่นะ อ่ะอีกหนึ่งตัว กันไปนะคะ87เนาะ อ่ะวันนี้6ตัววันนี้ <laughs> คัดเน้น6ตัวนะคะวันนี้เนาะ ชุดเด่นเราก็จะเป็นที่8นะคะ ลอง9เนาะ อ่ะชอบใจอยู่นะคะ28นะ อ่ะมารับชมสูตรหนึ่งกันดีกว่านะคะ ก็ตามระเบียบกันเลยนะคะในชุดนี้ สูตรหนึ่ง ดูกันนะว่ามีความเฉียดกันไหมเนาะ อ่ะ สูตรหนึ่ง เฉียดกันนะคะ เนาะ เรามีแต่เราไม่ได้เลือกนะคะเนี่ย ขออภัยจริงๆนะคะ เนาะเรามีกันอยู่ที่92เนาะ นะคะแต่เราไม่ได้เลือกไว้เนาะ ขออภัยจริงๆนะคะ เนาะ ไปเลือก93ให้กับเพื่อนๆนะคะ <laughs> เนาะโอ้ขออภัยจริงๆส่วนชุดวิ่งนะคะ1 3 4ไม่มาหลุดนะคะ เนาะ ถูกกันไปในชุดล่างนะคะก็คือ 9 7 29นะคะ เลือก93ไปออก97เนาะโอ้เหมือนแกล้งแอดยังไงไม่ทราบนะคะเนี่ย เนาะ มี93ไปออก92เนาะอ่ะมาไม่อยากนานนะคะ เรามาเริ่มกันใหม่ในงวดนี้เนาะ นะผิดพลาดกันไปขออภัยนะคะ มาเราจะมารับชมกันต่อ อ่ะแอด อะไรคะเนี่ย นะในวันที่เท่าไหร่นะคะ21เนาะ อ่ะไม่ไปอีกนะคะเนี่ย อ่ะ สูตรหนึ่งนะคะวันนี้เราจะมาเริ่มกัน อ่ะชุดแรกนะคะวันนี้เนาะ ของลาวที่หนึ่งนะคะอ่ะเดี๋ยวแอดขอเขียนชุดวิ่งกันไว้ก่อนนะคะ ลายมือไม่มีงานวันสวยสักวันเลยนะคะลายมือ <laughs> ขออภัยนะคะ ไม่สวยจักวันเลยลายมือแอด อ่ะมา ชุดแรกวันนี้ที่เราจับคู่แรกนะคะ16 17 18 19นะคะ คู่ที่สองนะคะ26 27 28 29นะคะ อ่ะคู่ชุดที่ต่อมานะคะ36 37 38และ39นะคะอ่ะชุดนี้เนาะ อ่ะ วิ่งเด่นชุดนี้นะคะ จะติดกันอยู่ที่9อ้าวแอดเขียนผิดอีกแล้ว มันต้องเป็น3นะคะเนี่ย ขออภัยจริงๆนะคะเนี่ยโอ้ นะคะ7 8นะคะ อ่ะ ติดกันนัดๆเลยวันนี้นะ เดี๋ยวรอเลขแห้งก่อนนะคะ สงสัยจะ ติดตัวนี้นะ <laughs> แอดว่าน่าจะมาตัวนี้นะคะเนี่ย เนาะอ่ะมาวันนี้เราจะใช้ตัวสี เหลืองบ้างนะคะเนาะ ขอเลือกตัวเด่นกันก่อนนะ แอดขอเลือกเด่นที่9กับ8นะคะ เด่น9รอง8กันไปเลยนะคะในชุดนี้นะ อ่ะเลือกชุดแรกกันเลยนะคะ28 38ไม่รู้จะติดหรือเปล่านะคะเนี่ย กลัวใจเหมือนกันนะคะ นั่นแม่แอดว่าแล้ว อ่ะ เนาะเราจะลบทิ้งนะคะไปต่อตัวใหม่นะคะ มันเสียแล้วเนาะ นะคะ เราจะเลือกตัวนี้นะคะ เนาะ39 1 2 3 39นะคะและอีกหนึ่งชุด เอ๊ะไม่แน่ใจ29จะมาไหมกลัวใจอยู่เนาะ ไม่แน่ใจนะคะว่าจะติดกันหรือเปล่า อ่ะขอชุดนี้เลยนะคะ27นะคะ1 2 3 4 5 5ชุดเหมือนเดิมเราเนาะ ไม่ แน่ใจ จะมีเบิ้ลไหมนะ อันนี้ตัว29นี่จะเป็นตัวเก่านะคะ เนาะ1 2 3 4 5ตัวเก่านะแอดไม่รู้เหมือนกันว่าจะมาตัวเก่าไหมแอดไม่ได้เลือกไว้นะคะ อ่ะแอดชอบตัวนี้นะคะชอบอยู่ที่ อ่ะแอดขออีกหนึ่งตัวลืมไป เนาะ ลืมได้ไงลืมได้ไงนะคะ นะ และ อ่ะเราจะกันกันไว้นะคะ ตัวนี้นะ อ่ะเพิ่มนะคะชุดนี้นะจริงทั้งหมด1 2 3 4 5 6 7 7ตัวนะคะ อันนี้เราจะกันนะคะ เนาะ จะเล่นกันอยู่ที่1 1 2 3 4นะคะ5นะ ตามนี้กันเลยนะคะ วันนี้แอดรวมสูตรนะ เนาะ สูตรรวมนี้ให้กันกับเพื่อนๆไปเลยนะคะ สูตร1และสูตรลาวพิเศษอยู่ในชุดเดียวกันเลยเนาะในคลิปเดียวกันนะคะ อ่ะ เดี๋ยวเราก็ จะลาคลิปนี้ไปนะคะ อ่ะ ดูในสูตรนี้นะคะ ลาวพิเศษ เลขที่เหมือนกันก็จะมีกันอยู่นะคะเพื่อนๆนะ อ่ะเพื่อนๆเอาไปเทียบได้นะคะ สูตรหนึ่งสูตรหนึ่งที่คล้ายคลึงกันก็จะมีอยู่ที่28กับ27แอดนี่แอดไม่ได้เลือกไว้เนาะ อ่ะขอเพิ่มไปนะคะเนี่ย เนาะใกล้เคียงกันอยู่นะคะ มันมาเราจะหนาวนะคะนะ <laughs> เนาะอ่ะ เนาะมันมาเราจะหนาวนะคะนี่เดี๋ยวก็ขอลาแค่นี้ไปนะคะ วันนี้เราก็รับชมสูตรพิเศษและ สูตรลาวหนึ่งกันไปนะคะเนาะ สองสูตรรวมกันนะคะในชุดนี้นะ เพื่อนๆคงจะรอคอยกันแล้วแหละนะคะ เย็นนี้เรามาลุ้นฮานอยกันเนาะก็ขออภัยนะคะ ที่มีการหลุดกันไปเนาะขออภัยจริงๆนะเพื่อนๆนะ ไม่ว่ากันนะคะมันต้องมีได้และมีเสียบ้างนะคะเพื่อนๆเนาะ นั้นลาคลิปนี้ไปนะคะสวัสดีค่ะ อ่ะฝากนิดนึงนะคะ แอดเสียรายเดือนทุกวันที่16นะคะ16 15 15นะคะ ก็ฝากเพื่อนๆช่วย สนับสนุน Wi-Fi แอดนะคะเนาะรายเดือนนะ แอดไปจ่ายเขาไว้ก็เดือนละ1,000นะคะ เนาะค่าเดินทางนิดหน่อยนะคะแอดขอคิดไปเลยเนาะ ก็ แล้วแต่ศรัทธานะคะสะสมกันได้นะคะ มอบสนับสนุนค่า Wi-Fi ให้กับแอดเนาะ นะ <laughs> แอดขอแค่รายเดือนนะคะ Wi-Fi รายเดือนเนาะเพื่อนๆก็ช่วยแอดสนับสนุนกันมานะคะ คนละนิดคนละน้อยนะคะ เพื่อให้ ได้มี Wi-Fi ได้รับชมวิดีโอกันนะ แอดก็ขอแค่นี้นะคะ ขอขอบคุณค่ะ